สวัสดีครับท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมนะครับหนึ่งท่านได้สอบถามผมเข้ามาเกี่ยวกับตัวพลาสติกขุ่นนะครับหรือพลาสติกที่เป็นขวดนมสีนมแบบนี้นะพลาสติกขุ่นนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ เนื้อของเขานะครับก็จะขุ่นๆขาวๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันแบบคร่าวๆนะครับในคลิปนี้ที่ผมได้นำมาแยกให้กับท่านผู้ชมได้ดู อันดับแรกเลยนะครับถ้าเป็นขวดแยกนะครับแกะ ขวดแยกแกะก็คือแกะเป็นแกะกระดาษแบบนี้ออกนะครับ แล้วก็แกะฝาออกนะครับให้เหลือแต่ตัว ขุ่นล้วนๆนะครับเหลือตัวเนื้อขุ่นล้วนๆเนี่ยกิโลนึงเนี่ยจะอยู่ที่23 บาทนะครับ23 บาทแต่ถ้าเกิดเรารวมกันแบบนี้เลยรวมกันทั้งหมดเลยไม่ต้องแกะสติกเกอร์ไม่ต้องแยกฝานะครับจะอยู่กิโลละ18 บาท แล้วก็ถ้าเป็นขวดสกรีนนะครับเป็นขวดสกรีนแบบนี้ ที่เป็นสกรีนติดกับตัวเนื้อขวดเลยเนี่ยถ้าเราแยกล้วนๆเนี่ย กิโลนึงจะอยู่ที่15 บาทนะครับกิโลนึงจะอยู่ที่15 บาทแต่ถ้าเกิดเราแกะมาเราแกะสมมติอันนี้มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์ครับถ้าเราแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออก เนี่ยครับแกะสติกเกอร์ออก ให้เหลือแต่ตัวขวดล้วนๆแบบนี้กิโลละ23ถ้ารวมกิโลละ18ถ้าแยกเป็นสกรีนล้วนกิโลละ15 บาท และส่วนมากนะครับขวดพวกนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะซื้อมา ติดมาเป็นพวกพลาสติกรวมแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะนำมาแยกเอานะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอามาชั่งแบบรวมๆกันบางคนเขาก็ไม่ได้แยกมาแล้วเราเนี่ยครับก็นำมาแยก ออกนะครับเพื่อให้ได้มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปขายเป็นพลาสติกรวมเนี่ย ตัวนี้ก็จะอยู่กิโลละประมาณ 11-12 บาทแต่ถ้าเกิดเรามาแยกเนี่ย ก็จะมีราคาขึ้นมาอีก น้อยๆก็18 บาทก็ได้เพิ่มอีกประมาณ5 บาท 6 บาทนะครับก็ นี่ครับเราก็มาแยกออกเอานะ นี่ครับประมาณนี้นี่ก็จะปนๆกันมาเนี่ยเราก็มาหยิบออก แล้วก็ที่เหลือก็ขายเป็นพลาสติกรวมนะครับหรือพลาสติกสีหรือพลาสติกนิ่มก็จะมีชื่อเรียกหลายอย่างหน่อยก็แล้วแต่ว่าที่นั้นๆนะครับเขาจะเรียกว่าอะไรนะประเภทแต่ละประเภทจะไม่เหมือนกัน และที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็ไม่สามารถใช้เป็นมาตรฐานได้เพราะว่าในแต่ละที่แต่ละร้านกฎระเบียบนะครับแล้วก็การซื้อราคาจะไม่เท่ากันครับประโยชน์ของคลิปนี้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ